สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดำอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้พามาชมยอดใหม่ใบใหม่ของต้นบุษราคัมครับ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะครับ ซึ่ง ใบนี้นะครับก็คือสมบูรณ์แบบครับ ฮาร์ปครับ ฝั่งนี้เหลืองฝั่งนี้เขียวนะครับ ไม่มี เจือปนใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือ สองฝั่งเป็นสีคนละสีแบบนี้เลยนะครับ ด่างฮาร์ปนะครับ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะครับ ใบก่อนหน้านี้เป็นแบบนี้นะครับ ที่ด่างแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้ฟอร์มต้นยังไม่โตพอนะครับ อันนี้จะรอหน่ออย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นแบบต้นที่แบบฟอร์มหั่นแล้วจะไม่กล้าหั่นนะครับ <laughs> ก็จะแบบรอหน่อเอานะครับ จะสมบูรณ์กว่าแข็งแรงกว่านะครับ อันนี้พามาชมนะครับ พามาชมใบด่างใหม่นะครับ ด่างฮาร์ปแบบนี้นะครับ อันนี้มีดอกต้นตะขบหล่นลงมา สีขาวๆนี่ ที่แรกนึกว่าเขาจะไม่ด่างนะครับ ตอนแรกมัน โผล่ยอดขึ้นมาจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ สีเขียว ยอดเขียวเลย โอ้ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ด่างนะครับ พอกลางเต็มใบนะครับ ลองสังเกตดีๆ ทำไมสีมันเป็นแปลกๆนะครับ ก็เลย ปล่อยมาสักพักก็เลยเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นก็เลยว่า ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันด่าง หาแบบนี้แน่นอนนะครับ เห็นชัดมากนะครับ ตอนอ่อนๆยังไม่ชัดขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เริ่ม จะแก่แล้วนะครับ ใบก็เลย มีเห็นด่างชัดแบบนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พามาชมนะครับ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะครับ อันนี้เป็นใบเก่านะครับ ใบเก่า ที่มีด่างนะครับ แต่ไม่ได้ฮาร์ปนะครับ อันนี้เป็นด่างแบบนี้ ฮาร์ปใบแรกของต้นเลยนะครับ ฮาร์ปใบแรกของต้นเลย แถมใบใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้พามาชมนะครับ อันนี้เป็นดงเสน่ห์จันทร์นะครับ ดงเสน่ห์จันทร์ ไม่ว่าจะเป็น จันเขียว จันขาว จันดำ จันนารวมอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะครับ อันนี้มีกระถางเดียวนะครับ ฟอร์มใหญ่ ฟอร์มเริ่มใหญ่แล้วนะครับ อันนี้จะรอแค่หน่อนะครับ จะไม่ผ่าตาผ่าหัวนะครับ จะไม่ผ่าตานะครับ จะรอเอาหน่อเขานะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็ กลัวแบบ มันเน่าด้วยนะครับ ก็เลย รอหน่ออย่างเดียวดีกว่า ก็ใช้เวลานานนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ รอได้ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ๆผมก็ลงเรื่อยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ มีอะไรมีข้อสงสัยอะไรหรืออยาก รู้อะไรนะครับ เกี่ยวกับต้นไม้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ